สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้หลังจากที่เราไปปีนบักม่วงเมื่อวานนะครับมื้อนี้ก็สิเอามาฝากแม่รัฐนะครับ เตรียมตัว มาถึงงานแล้วเมื่อกี้ยังไม่บอกว่ายัง
เขา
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 เขาหรือออก
เขา
เข้า
บ่บ่ออกกันบ่
บ่
บอกบอก
อันนี้คือเขาแท้มันบ่นี่
เขา
เนี่ยเขา
อย่างนี้เข้าอย่างนั้นเขาเจ้าดิ
ข้าวเหนียว
เอาสู้ๆย่างไปหาแม่แล้วก่อนไม่รัดเดี๋ยวพี่เปียกก็ดีครับ
สวัสดีครับ
เอาม่วงมาฝาก
ครับที่ได้บงม่วงมาฝาก
เออฝากไว้นำจานนนท์นี่ล่ะ
เอาไว้ เอามากินไหมให้เปียก
บ่
ม่วงมันมาแต่สวนนี่นี่
บงม่วง
เห็นอยู่เห็นในคลิปอยู่คิดอยู่ว่าสิฮอดทางไปว่าซั่นเดี๋ยวเอาฝากไว้นี่ล่ะนำจานนนท์นี่ล่ะตำอิหยังครับ
ตำข้าวเบื่อ
ตำข้าวเบียร์สิแกงหน่อไม้
เออ
จะสอดแจ้งว่ามึง
ได้ยินข่าวว่าสอดอยู่เดะครับ แต่ว่าสอดแจ้ง
จะเป็นตะเรลือวะ
เราแกล้งทุกมื้อตั่วครับ
ว่า
เออ เก็บของแหน่เออ
เอาแกง
พอเปิดไฟสว่างมันเนาะ เปิดไฟแจ้งมันเออ
ผมมาไหนนอนอยู่นี่สองมื้อแล้วนี่
ฝาก ไปไสมา
ไปงานศพไอ้ที่บ้าน
โอ้เสียใจนำครับ
ครับผมไอ้นนท์ไหนยัง
ฝากไว้นะครับ
ตำข้าวเบียร์สิแกงหน่อไม้มื้อนี้
ตำข้าวเบื่ออืม
จานจานนท์ว่าคันบ่แซ่บสิไปโรงบาลว่าซั่น
สรุปแล้วแม่แตนถึกปลดแล้วมันบ่นี่
แม่แตนถูกโพสต์แล้ว
เนี่ยเอาม่วงมาฝาก
รอคิว แต่รอคิวไปกรุงเทพ
มะม่วงมาฝากมะม่วงมันว่าเนาะเอาไป
ป๊า ดขอบคุณค่ะ
แสดงว่ามื้อนี้ปลดปลดปลดแม่แตนแล้วมันบ่
อุ้ยมื้อเช้านี่จับไม้สั่นไม้ยาวตัว
เตี้ย
อุ้ย
เงือดไหลาย
มื้อเช้านี่จับไม้สั่นไม้ยาวตัว
มีว่า มีว่าการทำให้สันไม่ยาวอีกต่างหาก
อ่าเช้าจับไม้สั่นไม้ยาว
สรุปแล้วแม่แตนแพ้
แม่แตนแพ้อีแม่ได้มา
เขารอบมันเถอะ
เข้ารอบ
หายดีไปนี่
กะมาหายก็หาย
ทำอะไรกินวันนี้
แกงหน่อไม้
แกงทำไมพี่น้อง
จ้ะ
ต้มเสื่อม ตอนนี้กำลังต้มอยู่ต้มแล้วก็แกงใส่ยานั่งก่อน
ครับผม
ใส่ข้าวเบื่อไอ้ไอ้นุ่นกำลังตำข้าวเบื่ออยู่
แม่นค่ะ
มีหอดจิหลีดจิหลีดมาได้ใส่แม่
เจ้าภาพเพิ่นเอามาให้ไหมลูกหล่ะ
ปลาก็ดีแท้
เจ้าภาพเพิ่นเอามาให้
เออพันทอดได้แซ่บ
แต่ว่าอั่นจักโลก็เฮ้ยไอ้นนท์จิหลีดแหมยี่สิบโลเหลือซ้ำนี่ล่ะเพราะว่าอั่นเฮ็ดตั้งแต่มาฮอดพุ่นเนาะ
ปลา
อืมไอ้นนท์เราลวกแล้วเรามาขัวบักอย่างดีเลยตั้งแต่มาฮอด
บ่แม่นเอาไปขายอยู่หน้างานบ่เนาะ
มาอย่าปากอย่าปาก
บ่แม่น แน่
อย่าปากอย่าปากเพิ่นสิได้ยิน
มีแมงสอดเด้อมื้อนี้ติ
อืม
แกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ยมาโลดมื้อนี้หลังหันมากินบักม่วงฟรีว่าสิเอามาหลายกว่านั้นอยู่ผมปีนหมู่บ้านนี่มดแดงกัดยองผมโอ้เปื่อยเอเลี่ยอยู่นี่เชียน
อืม อืม อืม
ไปงานศพอ้ายอยู่บ้าน
อืม เสียใจด้ว
ครับ
ย